มื้อนี้กะพี่ใหม่เฮ็ดสุกี้ยากี้เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึกกับกุ้งจ้ะ อันนี้ปลาหมึกกับกุ้ง อันนี้ก็คือเห็ดหูหนูขาวเนาะ เขาเอิ้นเห็ดหูหนูขาวเนาะ อันนี้ก็มีลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นเนื้อ แต่ลูกชิ้นแดงๆนี่ใช่ลูกชิ้นหยังเนาะพี่น้อง สามอย่างจ้ะ สามอย่างพี่น้อง สามอย่าง นี่จ้ะ นี่จ้ะ วัดเด้อ อันนี้ก็วุ้นเส้นเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ผักจ้ะ พี่ใหม่เฮ็ดเรียบร้อย อันนี้ขาดบ่ได้คือซอยจุ๊ พี่ใหม่เฮ็ดแจ่วบีขมๆ มาเด้อ มาเด้อ ไผมากิน น้ำกำลังเดือดพี่น้อง นี่ น้ำกำลังเดือด สุกี้ยากี้ค่ะ มาเด้อ มากินนำกันแซ่บๆ แซ่บๆนำกัน แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเด้อ อร่อยมากมาย เห็นบ่พี่น้องนี่ พี่ใหม่ถ่ายบ่ดนเด้อจ้ะเด้อ พี่ใหม่ถ่ายแป๊บหนึ่งพี่น้อง มากินด้วยกัน มากินด้วยกัน แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันเนาะ <laughs> พี่น้องเห็นบ่ นี่คือกีตาร์นะคะ นี่ มาเด้อ มากิน โอ้ย ได้ยินเสียงท้องพี่ใหม่ฮ้องอยู่บ่พี่น้อง ท้องพี่ใหม่ฮ้อง มามามา แซ่บๆ แซ่บๆ ลุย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 พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พี่ใหม่หิวแล้ว พี่ใหม่ถ่ายบ่ดนเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิแล้วก็ โอ้ย บัก 2 ชั่วโมง หั่นนั่นหั่นนี่ หั่นผักเนาะ นี่ สุกี้ยากี้ มาแล้ว ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกกับอันกุ้ง เห็ดหูหนูขาวนั่นแหละเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ แล้วบรอกโคลี มีบรอกโคลีนำ ขาดบ่ได้คือ นี่ มาลองคอซะก่อนเนาะพี่น้อง แซ่บหลาย แค่นี้ก็เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจให้พี่ใหม่ด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ มาเด้อ มากินกับพี่ใหม่ทุกคน มาเด้อจ้า มาเด้อ บ๊ายบายจ้า กุ้ง กุ้ง ปลาหมึก ปลาหมึก แซ่บๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สุขสันต์วันคริสต์มาสเด้อจ้ะเด้อ ขอให้เพื่อนๆชาวยูทูบ เพื่อนๆทุกคน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้ะเด้อ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา เฮงๆรวยๆทุกคนเด้อจ้ะเด้อ เลิฟๆ บ๊ายบายจ้า